รอบที่แล้วฟาวนะเพื่อนๆ <laughs> ที่มันฟาวคืออันทำมันไหม้นะคะอ่าจะกี่ครั้งอันก็ยังไม่เข็ดนะคะ อันนี้คือไข่จักจั่นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือแมลงเพลี้ยชนิดหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่ไข่จักจั่นนะคะ อ่าเหมือนแมลงข้าวตอกนะคะ มันก็คือเพลี้ยชนิดหนึ่งแต่กินได้นะคะ อันนี้คือหน้าตาไข่จักจั่นนะคะ จักจั่นบอกว่าเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นฤดูการไข่ไอ้จักจั่นนะคะ จักจั่นก็คือออกจากดินมาคือลอกคราบเป็นจักจั่นเลยค่ะ อ่าอยู่ในดินนะบางไอ้ไข่จักจั่นเป็นไข่เม็ดเล็กๆอยู่ในดิน อันนี้ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คล้ายๆเพี้ยแป้งแต่เพี้ยแป้งกินไม่ได้นะ เพี้ยแป้งเพี้ยซาลาเปากินไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้ไข่จักจั่นถ้าอันเห็นตั้งแต่แรกอันก็ไม่กล้ากินนะคะ แต่ทีนี้เห็นใครๆเขากินกันก็มั่งเนี่ยบ้านอันก็มีนะคะ แต่อาจจะไม่เยอะอ่ะ บางพื้นที่ก็เยอะ บางพื้นที่ก็ไม่เยอะนะ แต่บ้านอันนี้จะเยอะกับแมลงข้าวตอก แมลงข้าวตอกก็คือ อ่าเพี้ยเหมือนกันนะคะ แต่เขาเรียกแมงข้าวตอกแมงหัวงอกนะคะ ส่วนอ่าแมงข้าวตอกเขาเรียกเพี้ยจักจั่นเหมือนกันนะคะ แต่จักจั่นบอกว่าฉันไม่เกี่ยว <laughs> โตเต็มวัยอันก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะ อันนี้ไม่ทราบได้นะคะ แต่แมงข้าวตอกก็คืออันศึกษาเขาอยู่ก็คือ พอแก่โตเต็มวัยเขาคล้ายๆผีเสื้อนะคะ อันนี้คือไข่จักจั่นเดี๋ยวเราจะไปหมกกันวันนี้ไม่ฟาวแน่ๆแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะคะ วันก่อนนะใส่ไมโครเวฟโอ้แล้วจัด <laughs> อันนี้เราก็มาล้างน้ำนะคะ มันได้สมอลเล่แล้วนะคะ แต่ตัวมันยังนิ่มๆอยู่นะ ปีที่แล้วตัวเป็นๆเนาะ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ มันอาจจะเดสสมอลเล่นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย <laughs> ไม่มีไหม้ค่ะ ไม่มีไหม้ เกลือลงไปจิ้งหนึ่ง ถ้าตัวมันสีแดงๆนะเพื่อนๆ อันนี้โอกาสไหม้เป็นศูนย์นะคะ มันอาจจะไม่หอมมันหมกใบตองนะคะ อ่า นี่รอบนี้ไม่มีฟาวเพื่อนๆ เรียงไปนะ เรียงเรียงเรียง <laughs> นี่แน่อุ้ยมัน ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ เรื่องไอต่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยว มันเหมือนอะไรนะ มันมันเหมือนไข่แดงอะค่ะ ไข่แดงไข่ไก่อะ อืม ประมาณนั้นเนาะ แต่ถ้าเพี้ยอะไรนะ เพี้ยซาลาเปาอะบีบออกมาเป็นสีแดง เออ แต่อันนี้บีบออกมาเป็นสีเหลืองค่ะ บอกแล้วอันจะไม่ฟาวอีก <laughs> เมื่อหมกมันไหม้ก็ใส่ไมโครเวฟมันไหม้แล้ว ต้มมันซะเลย สูตรแน่ๆ อาจจะความหอมอ่ะของใบตองอาจจะไม่มี อืม แซ่บ ฉันจะไม่กินคนเดียว ฉันจะไปให้แม่กินด้วย เดี๋ยวไปดูแม่กินนะคะ แล้วฉันจะไม่กินคนเดียว <laughs> อ่ะแล้วแม่ดูบ่ายข้าวดูแล้วดูแม่เป็นเยี่ยงไรนะคะ อ่ะ บ่ายข้าวเหนียว บีบี้มันไปวันนี้มันแน่ๆคือเราไม่ไอต้มเอา
นี่ เหลืองอ๋อยเลย
อ่ะรสชาติเป็นจะได ชิมดูชิมดู กินปกตินะจ๊ะ
เยี่ยมเยี่ยม
อืม
มันหวาน
มันยังไม่ได้กลืนเลยมันหวานแล้วเพื่อนๆเนี่ยแม่เป็นงานเนี่ย
อืม
ตามบ่
ลำ มันถึงลำเหรอ มันอ่ะ
มีอีกมังกรอ่ะ
มีแต่มันไม่ได้นักถ้าไปซิเอาไปซ้อเห็ดหอบมันจะได้สองสามเม็ดเนี่ย
อ๋อ
ได้กิน แต่มันไม่ได้เยอะ มันได้กะถ้าไปซ้อเห็ดหอบมันก็ได้วันไหนเม็ดสองเม็ด ถ้าได้แล้วก็จอกสอง ไว้อะกะ มาจีบาเข้านะกะ
นี่เลย อร่อยอร่อย
อร่อย
แม่ทำกับข้าวต่อนะคะ